จินเสี่ยวหนิง
หืม
เมื่อกี้ตอนกินข้าวได้ยินคุณอาบอกว่าเมื่อ10 ปีก่อนครอบครัวเธอประสบอุบัติเหตุใช่ไหม
ค่ะ
คือวันนี้เมื่อ10 ปีก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เกิดที่ไหนล่ะ
ทางไปอุทยานธรณีวิทยาค่ะ วันนั้นเป็นวันเกิดฉัน อุตส่าห์รอจนพ่อว่างพาฉันไปบ้านคุณย่าได้ นึกไม่ถึงว่าระหว่างทาง พ่อคะรถมา จำได้ไหมคะที่ฉันเคยบอกว่าฉันมีพี่ชายคนหนึ่งที่คิดถึงมาก ความจริง วันนั้นพี่ชายคนนั้น ก็ถูกรถชนตกจากเขาพร้อมเรา คือวันนั้นหนาวมาก เขาคอยจับมือฉันไว้ตลอด คอยให้กำลังใจฉัน แถมร้องเพลงวันเกิดให้ฉันด้วย ถึงเสียงเขาจะเบามาก แต่ฉันก็ยังได้ยิน
อธิษฐานสิ คำอธิษฐาน ตอนวันเกิด มักจะเป็นจริงนะ Happy
Happy birthday
birthday
Happy birthday
Birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy
Happy birthday to you ที่จริง
birthday
เพลงวันเกิดที่คุณร้องวันนี้ มันพิเศษมาก เจ้านาย เป็นอะไรคะ
ไม่เป็นไร ล้างเสร็จแล้วสินะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปห้องรับแขกเถอะ
งั้นพวกเรากลับก่อนนะ
ขับรถก็ระวังด้วยล่ะ
มีความสุขมากๆนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
งั้น ฉันกลับก่อนนะ เธอกลับเข้าไปก่อนสิ
คุณกลับไปก่อนเถอะ
เธอกลับเข้าไปก่อนสิ
คุณไปก่อนเถอะ คุณขึ้นรถแล้วฉันจะกลับเข้าไป
งั้นพอไว้ฉันขึ้นรถแล้วเธอก็ไปนะ
เดี๋ยวค่ะ อย่าเพิ่งหันมา
7月夏天，
ให้ฉันกอดคุณหน่อยนะคะ
一场滚烫热浪，
วันนี้ เป็นวันที่ฉันเสียใจที่สุด แต่ก็เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด
香味沉
วันนี้ของที่ผ่านๆมา
迷，两只睡觉的猫，
ฉันมักจะอยู่คนเดียว แต่วันนี้ ฉันได้ฉลองวันเกิดอีกครั้ง
雨后微凉，
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉัน
喋喋不休的梦。粉红色玫瑰，戴安娜，心跳像青草。时光
ฉันต่างหากที่ควรขอบคุณ ขอบคุณนะ
温柔的流逝，
ที่ให้ฉันสัมผัส
目光在不经意相遇，是心
ความอบอุ่นของครอบครัว เธอรู้ไหม 10 ปีที่ผ่านมานี้
动了吗？
ฉันไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เลย
打开心月的门窗，
มันรู้สึก อบอุ่นมาก น่าคิดถึง
拥抱大雨漂泊的向往，你笑着说你好。嗯。嗯。
เธอไม่รู้สึกเจ็บสักนิดเลยเหรอ
อ๋อ เป็นผลกระทบจากอุบัติเหตุเมื่อ10 ปีก่อนนะคะ เจ้านายคะ ฉันต้องมีความสุขทุกวันค่ะ
หมายความว่าเด็กผู้หญิงที่นายช่วยไว้เมื่อ10 ปีก่อน ก็คือเจียงเสี่ยวหนิง โลกนี้มันกลมจริงๆแฮะ
นั่นสิ ฉันว่ามันก็เหลือเชื่อมาก
แล้วพวกนายก็ยัง บังเอิญมาพบกันอีกอะนะ
ไม่ใช่แค่พบกันนะ
ยังมีอะไรอีกเหรอ อย่าหนีสิ มีอะไรอีกพูดมาเลย
ฉันไม่อยากหนีอีกแล้ว
นายชอบเธอ
ฉัน
ฉันนึกอยู่แล้ว ทำไมไม่บอกเธอเล่า
นายคิดว่าใครจะยอมรับแฟนที่ใส่หัวใจจักรกล แถมปล่อยไฟฟ้าช็อตได้ทุกเมื่อล่ะ
แล้วนายคิดจะรอถึงเมื่อไหร่
จากนี้อีก3 เดือน ด็อกเตอร์บอกว่าภายใน3 เดือน เราจะแก้ปัญหาหัวใจของฉันได้นะ ถึงตอนนั้น ฉันก็สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติ
พูดจริงดิ จะบอกว่าจากนี้อีก3 เดือน ฉันก็ไม่ต้องขับรถให้นายกินเหล้าแทนนายไม่ต้องเอาแต่จ้องมือถือเพราะคอยห่วงอัตราการเต้นหัวใจของนาย
ใช่
ไม่ต้องห่วงว่านายจะล้มเพราะแบตไม่พอ และไม่ต้องห่วงว่า สักวันอาจจะรับพินัยกรรมบริจาคร่างกายของนายหรืออยู่ๆนายอาจจะหายตัวไป
ใช่แล้ว
เย้ยอดไปเลย <laughs> เหลือเชื่อจริงๆจะไม่รู้จะฉลองยังไงดี เอางี้ นายก็ไปสารภาพรักเจียงเสี่ยวหนิงเลย
เฮ้ย
มา
จะไปสารภาพตอนนี้ได้ไงเล่า รออีกหน่อยนะ3 เดือน
นายนี่มันอดกลั้นเก่งจริงๆถ้าเป็นฉันนะคงพุ่งไปตอนนี้เลยท่ามกลางผู้คนมากมายสวรรค์บันดาลให้พวกนายมาเจอกันอีกแสดงว่าเธอนี่แหละเป็นคู่แท้ของนายเลย
บอกตามตรง ครั้งแรกที่ฉันเจอเธอฉันก็รู้สึก ไม่เหมือนเดิม ถ้างั้นหลังจากแก้ปัญหาหัวใจจากกลนี่ทั้งหมดได้เมื่อไหร่ แล้วสามารถใช้งานมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือเวลาที่ฉันจะได้เกิดใหม่ แล้วฉันเองก็ไม่เคยคิดเลยจริงๆนะว่า วันที่ฉันเฝ้ารอมันจะมาถึง มันช่างมหัศจรรย์จริงๆเลย